สวัสดีครับ ก็มาถึง EP ที่ 9 นะครับ ในการสอนปรับแต่งตัว AdminLTE เวอร์ชัน3 นะครับคลิปก่อนหน้านี้ครับ ได้พาตัดส่วนของหน้า index.html เรียบร้อยแล้วก็คือหน้า dashboard นี่เอง แล้วก็อีกหน้าหนึงครับก็คือหน้าส่วนฟอร์มครับ Form Editor ที่ใช้ตัว Summer Note นะครับ แล้วก็ด้านล่างยังสามารถใช้ฟอร์มที่เป็นคลาสของตัว Bootstrap ได้ตามปกติ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ หน้าสุดท้ายก็คือ ตัวที่เป็นตารางครับ หรือว่าตัว DataTables นะครับ ก่อนหน้านี้ครับ 3 คลิปนี้ก็คือพาตัดโค้ดที่เราไม่ใช้ออกไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะเป็นพาตัดไฟล์ที่เราไม่ใช้ออกนะครับ เพื่อให้โฟลเดอร์งานของเราครับมีขนาดเล็กลงนะครับ เรียกใช้เฉพาะส่วนที่ต้องใช้จริง ๆ นะครับอ่ะก่อนจะพาไปตัดไฟล์นะครับ จะพาเช็คดูก่อนว่าโฟลเดอร์นะครับต้นฉบับนะครับ มีไซส์ขนาดเท่าไหร่นะครับอ่ะมีขนาดนะครับ 122 เมกนะครับดูที่ size on disk นะครับ 122 เมกนะครับ เราจะตัดให้เหลือน้อยกว่า 50 เมกนะครับผมอ่ะเริ่มจากหน้าแรกก่อนครับ ก็คือส่วนของ dashboard v1 ก็คือ index.html นะครับ ถ้าเราโฟกัสที่ URL ตอนนี้ครับ เข้ามาที่ folder adminlte version 3.2.0 ก็จะเจอไฟล์ index.html เลย เพราะฉะนั้นครับส่วนที่อยู่ใน index นะครับ หรือว่าส่วนที่อยู่โฟลเดอร์ระดับเดียวกันกับโฟลเดอร์นี้นะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นอ่ะเราจะเริ่มลบไฟล์ทิ้งแล้วนะครับจะเริ่มลบไฟล์ทิ้งแล้วครับ มาค่อยๆทำนะครับไปพร้อมกัน หรือคุณดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยทำตามนะครับผมอ่ะเปิด directory ตามปกตินี่แหละครับ เปิดโฟลเดอร์นี่แหละครับอ่ะเข้าไปครับอ่ะแล้วก็ในการจะ sorting นะครับ หรือว่าดู view แบบนี้นะครับ วิธีทำนะถ้าคุณใช้ Windows คุณไปที่ sorting ครับ แล้วก็เลือก type อ่ะเลือก type นะครับ อันที่ 2 เลือก ascending ครับ ก็คือให้เรียงลำดับไฟล์จากบนลงล่าง ก็คือชื่อไฟล์นั่นแหละครับ A A ถึง Z นะครับ หรือ A ถึง C นี่แหละครับแล้วก็ตรง group by อีกนิดนึงครับ ตรง group by ต้องเลือกเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ type เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงครับ เพราะว่าตรงนี้เลือก type แล้วเลือก ascending แล้วก็ตรง group by ก็ต้องเลือก type อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีการแสดงแบบนี้นะครับ เป็น type type ไป แล้วก็ตรง view ครับเลือกเป็น list นะครับ เลือกเป็น list นะครับมันก็จะมีการจัดกลุ่มของไฟล์ให้นะครับผมอ่ะอันดับแรกเลย browser list นะครับ ไม่ได้ใช้คลิกแล้วก็ลบไปเลย ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเรามีต้นฉบับให้โหลดได้ตลอดเวลานะครับ ต่อไปครับที่เป็นไฟล์ html นะครับไฮไลท์ครับ แล้วก็คลิกออกนะครับให้เหลือ index.html แค่ไฟล์เดียว ส่วนไฟล์อื่นลบทิ้งไม่ได้ใช้ นะครับเหลือ index นะ ต่อไปครับ docker file นะครับ docker ignore เราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันeditor config ก็ไม่ได้ใช้ครับ ไปจนถึงนี่เลยไฟล์ docker file นะ พวกนี้คือเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะทำตัว adminlte ของเราเนี่ยให้เป็นเทมเพลตระบบหลังบ้านนะเพราะฉะนั้นการจะสร้างฟอร์มสร้างตารางหรือว่าเรียกข้อมูลมา เราจะใช้วิธีการเขียนทั้งหมดนะครับ เขียนเองทั้งหมดนะครับผมแต่ก็ผมก็จะมีโค้ดตัวอย่างให้นะครับ แต่ตอนนี้เรามาตัดไฟล์ที่เราไม่ใช้ออกไปก่อนนะครับอ่ะลบไปเลยนะครับ ต่อมาครับส่วนของ .github ก็ไม่ได้ใช้นะครับ รู้ได้ยังไงวิธีดูครับ คุณเปิดไฟล์ index.html ขึ้นมานะครับ บนโปรแกรมที่คุณใช้ในการเขียนโค้ดนะครับ แล้วก็ลากมาวาง ลากมาปล่อยนะครับอ่ะถ้าเราโฟกัสดูตรงที่การเรียกใช้ CSS แล้วก็ JS ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเรียกใช้ที่โฟลเดอร์ plugin แล้วก็เรียกใช้แบบ CDN นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ในโฟลเดอร์ plugin โฟลเดอร์ dist นะครับ พวกนี้ครับ แล้วก็ไปดูส่วนของ footer หรือว่าส่วนด้านล่างนะครับอ่ะผมจะพาทำช้าๆแล้วกัน footer เลื่อนลงมาล่างสุดเห็นไหมครับ ก็จะมีการเรียกใช้ที่โฟลเดอร์ plugin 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 นะเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ dist ด้วยนะครับผมสรุปเราไม่ได้ใช้งานในโฟลเดอร์ .github ลบไปเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อไปครับ ส่วนของ git attribute เนี่ยครับก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ git ignore ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ตัว .babel rc ก็ไม่ได้ใช้นะครับผม json file แล้วก็ไม่ได้ใช้ md file ก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ npm ignore ก็ไม่ได้ใช้นะครับพวกนี้ครับไฮไลท์ครับ ค่อยๆไฮไลท์ลบไปเลย แล้วก็พวกนี้ครับที่เป็นstyling นะครับตัวที่เป็น styling แล้วก็ yml ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ลบไปเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเหลืออยู่แค่นี้นะ ที่เป็น .html ครับก็จะมี index ไฟล์เดียว แล้วก็มี folder build folder dist folder doc folder page folder แล้วก็ folder plugin ต่อไปครับเราก็จะมาดูอีกทีนึงว่าfolder build ตกลงได้ใช้งานไหม folder dist มีต้องใช้งานไหมมี css มี js ไหม folder doc ต้องใช้ไหม page ต้องใช้ไหม plugin ต้องใช้ไหมนะครับอ่ะตอนนี้ครับเรา refresh หน้า index ดูก่อนยังอยู่ปกตินะ ยังไม่พังนะ ยังไม่พังนะ ไปดูหน้าที่ 2 form ครับ editor ยังใช้งานได้ ต่อไปครับหน้าที่ 3 table ครับ data table ยังใช้งานได้ครับนี่ครับ sorting ได้นะ โอเค ยังสามารถทำงานได้ตามปกติอ่ะกลับไปที่ dashboard v1 ของเราก่อนนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาดูโค้ดนะครับที่เป็นส่วนของ header อีกทีหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่เรียกใช้ในโฟลเดอร์ plugin นะครับพาเช็คดูนะ อันนี้ก็ plugin folder dist plugin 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 นะครับ ค่อยๆไล่ แล้วก็ด้านล่างครับ ที่เป็นส่วนของ JS แล้วก็ jQuery ต่างๆ folder plugin folder plugin folder plugin นะครับ folder plugin แล้วก็ folder dist folder dist นะเพราะฉะนั้นเช็คแบบนี้แล้วครับ อย่าเพิ่งลบออกเพราะอะไร เราต้องเช็คอีก 2 ไฟล์ด้วยต้องเช็ค 2 ไฟล์ด้วยครับ ก็คือไฟล์ที่อยู่ใน page แล้วก็อยู่ใน form แล้วก็ editor double click ขึ้นมาเลื่อนดูด้านบนก่อนครับ ว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ที่โฟลเดอร์ไหนกันโฟลเดอร์ plugin โฟลเดอร์ dist นะครับ แล้วก็ดูด้านล่างด้วยโฟลเดอร์ plugin plugin โฟลเดอร์ dist นะแล้วก็ plugin นะครับผมแล้วก็พวกรูปภาพก็อยู่ในโฟลเดอร์ dist ต่างๆนะครับ ต่อไปครับอีกไฟล์นึงครับอยู่ใน table ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ data.html นี่ครับ ไปดูด้านบนก่อนดูครับว่าใช้งานซอสต่างๆที่โฟลเดอร์ไหนโฟลเดอร์ plugin นะครับโฟลเดอร์ dist ด้านล่างที่เป็นส่วนของ footer นะครับ ก็จะใช้ folder plugin folder plugin แล้วก็จะมี folder dist นะครับก็จะมี folder dist นะครับสรุปนะครับ อะไรไม่ได้ใช้มาดูกัน 1 ครับ folder build เข้าไปไม่มีครับมีโฟลเดอร์อยู่นะ ที่มี scss js npm แล้วก็ config ต่างๆ สรุปโฟลเดอร์นี้เราไม่ได้ใช้นะครับ อัพขึ้นมา ลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลยโฟลเดอร์ dist เมื่อกี้ดูแล้วได้ใช้โฟลเดอร์ doc โฟลเดอร์ doc ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูคู่มือครับที่บนออนไลน์ก็ได้ เพราะฉะนั้นโฟลเดอร์ doc เราไม่ต้องใช้นี่ครับ ส่วนโฟลเดอร์ page ยังต้องใช้อยู่ไหม ดูครับ ดูนะ ถ้าเราคลิกที่ editor อีกทีหนึ่งนะ form editor ไฟล์นี้ครับมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ page แล้วก็โฟลเดอร์ form นะครับ ส่วนที่เป็นDataTables ครับ คลิกขึ้นมาดู อยู่ใน adminlte อยู่ในโฟลเดอร์ page แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ table แล้วก็ถึงจะเจอไฟล์ data.html นะครับนะครับ เจอแล้วนะถ้ายังไม่ทันก็กด pause วิดีโอไว้นะครับ กด pause วิดีโอไว้นะครับ ต่อไปครับผมก็จะพาไปจัดการต่อเกี่ยวกับโฟลเดอร์ page ย้ำอีกทีนึงนะ ในส่วนของหน้าตารางของเราครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์หลักก็คือ adminlte นะครับ แล้วก็มีโฟลเดอร์ page แล้วก็มีโฟลเดอร์ table แล้วก็ถึงเจอไฟล์ แล้วก็ส่วนที่เป็น form editor ครับ โฟกัส URL เช่นเดียวกันโฟลเดอร์หลัก โฟลเดอร์ page โฟลเดอร์ form แล้วก็ถึงจะเจอไฟล์ editor.html นะเพราะฉะนั้นมีแค่ form กับ table นะครับ ส่วนอื่นไม่ได้ใช้ตัดออกครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ page นะครับผมอ่ะเรายังเหลือไว้แค่ form กับ table นะครับ ส่วนอื่นไม่ได้ใช้ต้องลบทิ้งนะครับผมอ่ะไฮไลท์ทั้งหมดก่อนครับ แล้วก็คลิกออกก็คือ table แล้วก็ form นะครับเราใช้จริงๆก็ประมาณนี้ ส่วนอะไรที่เราจะเอามาใช้เสริมๆกันนะครับ จากตัว admin ที่เราได้ลบออกไปแล้วนะครับ เราก็กลับไปดูคู่มือนะครับบนออนไลน์นะครับบน adminlte นะครับว่าถ้าจะเอาตัวนี้มาใส่เพิ่มเติมเราก็ไปดูคลาสว่ามันมีการเรียกใช้ CSS บน header มีอะไรบ้าง แล้วก็ footer ที่เป็น JS มีอะไรบ้าง แล้วก็ copy มาใส่ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราทำเทมเพลตแบบให้clean clean มาก่อนนะครับ อะไรจะเสริมเราค่อยไปหามาเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันดาวน์โหลดได้อยู่ตลอดเวลานะครับอ่ะสรุปในโฟลเดอร์ page นะครับ คงเหลือไว้แค่โฟลเดอร์ table แล้วก็โฟลเดอร์ form นะครับ ส่วนอื่นลบทิ้งให้หมดลบทิ้งให้หมดนะครับผมอ่ะเหลืออยู่แค่นี้นะ2โฟลเดอร์ แล้วก็ต่อไปครับ เข้าไปที่ table ก่อนใน table ครับมันมีอยู่ทั้งหมด 3 ไฟล์ด้วยกัน แต่ที่เราจะใช้จริงๆอ่ะกลับไปดูที่ table อีกทีหนึ่ง data table เราใช้แค่ไฟล์ที่ชื่อว่า data.html นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแบบนะ เป็นแม่แบบของการแสดงผลในรูปแบบของตาราง เพราะฉะนั้นไฟล์อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็ต้องลบออกเช่นเดียวกัน โอเคครับ ไปครับ อ่ะ สรุป JS grid แล้วก็ simple ลบออกนะครับ แต่ถ้าจะเอามาใช้ก็กลับไปดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ไม่ต้องเสียดาย ลบไปเลยนะครับ เหลือ data.html ไฟล์เดียว ต่อไปครับ folder form นะครับอ่ะกลับมาดูที่ผลการทำงานก่อน form แล้วก็ editor นะครับ ไฟล์ที่เราใช้เป็นต้นแบบก็คือ editor.html นะครับแล้วก็ไฟล์อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องลบทิ้งไปครับ ก็จะมีตั้งแต่ advanced general แล้วก็ validation ครับ ไม่เกี่ยวข้องลบทิ้งไปเลยนี่ครับผมก็จะเหลือแค่ 1 ไฟล์เช่นเดียวกันนะครับ editor.html นะครับผมอ่ะสรุปแล้วตอนนี้เราเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เรามาลองเช็คดูครับว่าทั้งโฟลเดอร์เราจาก 122 เมกตอนนี้จะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ คลิกขวาแล้วก็มาที่ property นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 85.5 เมกะไบต์นะครับ แต่มันก็ยังเยอะอยู่นะครับ ยังเยอะอยู่นะครับ ผมต้องการให้เหลือน้อยกว่า 50 เมกนะต่อไปครับ เมื่อลบไปแล้วนะ เราต้องมา test ก่อนว่า 3 หน้าที่เราจะใช้เป็นต้นแบบมันเพี้ยนไหมอ่ะเริ่มจาก index.html นะครับ ต่อไปก็จะเป็น form editor ยังใช้งานได้นะครับ ทั้งตัว summer note แล้วก็ตัวที่เป็น bootstrap ด้านล่าง แล้วก็ตัว table หรือว่าตารางครับ data table ครับคลิกเปลี่ยนได้ไหมนี่ครับ นะครับยังใช้งานได้ตามปกตินะครับยัง sorting ได้อยู่นะครับเลือกพวกนี้ได้อยู่นะครับอ่ะยังใช้งานได้ตามปกติยังไม่เพี้ยนนะครับ ถ้า UI เพี้ยนเมื่อไหร่แสดงว่าเราลบอะไรที่มันต้องใช้ออกไปนะครับ ต่อไปครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้มันเหลืออยู่ 85.5 เมกนะครับ เราต้องการให้เหลือน้อยกว่า 50 เมกอ่ะเราเข้าไปที่โฟลเดอร์หลักอีกทีนึง และไปที่โฟลเดอร์ plugin มีเยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับ เฉพาะในโฟลเดอร์ plugin โฟลเดอร์เดียว คลิกขวา แล้วก็ property มีทั้งหมด 58.3 เมกเลยทีเดียวนะครับ ส่วนโฟลเดอร์เพจล่ะ มีเหลืออยู่กี่เมกอ่ะ มีแค่ 80K เองครับ น้อยมาก เพราะว่ามีแค่ 2 ไฟล์ โฟลเดอร์ dist ล่ะ คลิกขวาแล้วก็ property มีทั้งหมด 27 เมก27 เมกไปดูครับมีอะไรบ้าง อ่ะก็จะมี JS นะครับที่เป็นของตัว bootstrap และก็รูปภาพนะครับที่จะต้องใช้ประกอบนะครับ แล้วก็ภาพไหนที่เราไม่ใช้เราก็ลบออกเช่นเดียวกัน อย่างเช่นครับอ่ะตัวที่ไม่ได้ใช้นะ ก็จะเป็นนี่ครับ photo ไปจนถึงรูปรองเท้าอ่ะลบไปเลย เครดิต ลบไปเลยนะครับ แล้วก็รูปพวกนี้ครับเราอาจจะใช้เป็นตัวรูปโปรไฟล์ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ที่เป็นอวตารนะนี่ครับจาก user ไปจนถึง user 8 user 1 จนถึง user 8 ไม่ได้ใช้ลบออกไปเลยนะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็ไอคอนก็ลบไปเลย ส่วนพวก default เป็น background พวกนี้ยังอาจจะยังต้องใช้อยู่นะ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เพราะฉะนั้นจะเหลือประมาณนี้นะครับที่ต้องใช้อ่ะคลิกขวาที่โฟลเดอร์ img ครับ แล้วก็ property ทีหนึ่งอ่ะก็จะเหลืออยู่แค่ 228K น้อยมากๆนะครับอ่ะแล้วก็ในโฟลเดอร์ dist ทั้งหมด เหลืออยู่ 24 นะครับ 24.3 เมกนะครับ ซึ่งมันจะเยอะตรงที่เป็น ขอดู JS ก่อนอ่ะ JS 512 น้อยมาก CSS ล่ะ CSS ตั้ง 23.6 เมกนะเห็นไหมครับ 23.6 เมกเพราะฉะนั้นตัวนี้มันได้ใช้หมดนะครับ ลบออกไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นตัว CSS ของตัว adminlte เวอร์ชันนี้นะครับอ่ะต่อไปเราไปโฟกัสที่โฟลเดอร์ plugin โฟลเดอร์ plugin นะครับผมโฟลเดอร์ plugin นะครับอ่ะอันนี้เลือกเป็น list นะตรง view อ่ะให้ดูง่ายอ่ะโอเค ต่อไปครับมาไล่ทีละอันอะไรที่เราไม่ได้ใช้ Toast ไม่ได้ใช้ Upload ไม่ได้ใช้ Summernote ได้ใช้นะครับ Sweet Alert ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา include เข้ามา แล้วก็ตัวนี้ครับไม่ได้ใช้ Sparkling ไม่ได้ใช้ Select to ไม่ได้ใช้ Select to Bootstrap ไม่ได้ใช้อ่ะ Popper คงไว้ก่อน Rafael นะครับ PDF Maker อ่ะคงไว้ก่อน Overlay Scroll Bar เอาออกไป Page process moment ไอ้พวก jzip อะไรพวกนี้เอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับตัว data table เดี๋ยวตอนที่เราไม่ได้ใช้เราตัดออกอีกทีนึง แล้วก็ jQuery ได้ใช้นะครับ jQuery validate ไม่ได้ใช้ mouse wheel ไม่ได้ใช้ UI ไม่ได้ใช้ครับ อ่ะ แล้วก็ iCheck bootstrap ไม่ได้ใช้ input mask ไม่ได้ใช้ ion rank slider ไม่ได้ใช้ jQuery knob ไม่ได้ใช้ full calendar ไม่ได้ใช้ font awesome เก็บไว้นะ float เอาออก echo เอาออกครับ fast เอาออก filter list ไม่ได้ใช้ flat icon css ไม่ได้ใช้ drop zone ไม่ได้ใช้ data table ได้ใช้นะอะไรที่ data ที่เป็น data table อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ได้ใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาไล่อีกทีหนึ่งว่าเอออะไรที่ได้ใช้จริง ๆ นะอ่ะอะไรที่เป็น data table จนถึงนี่เลย data table button เอาไว้ color mirror ไม่ได้ใช้ chart js ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมพาใช้กราฟนะครับที่ผมมีตัวอย่างให้ แล้วก็ bootstrap do list box นะครับ ก็ไม่ได้ใช้BS custom file input ไม่ได้ใช้ BS stepper ไม่ได้ใช้bootstrap คงไว้ก่อน bootstrap slider ไม่ได้ใช้ bootstrap switch แล้วก็ bootstrap color picker ไม่ได้ใช้นะครับ สรุปนะครับมีทั้งหมด 60 โฟลเดอร์นะผม select ไปทั้งหมด 35 อัน 35 โฟลเดอร์ที่จะถูกลบออกนะครับ แต่ก็ต้องมาเช็คอีกทีนึงว่าเอออันไหนที่ไม่ได้ใช้ค่อยลบออกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะ ลืมครับ ลืมตัวนี้ครับ date range picker เราไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ เราไม่ได้ใช้แต่ถ้าอนาคตจะใช้ก็ค่อยเอามาใช้นะครับผมอ่ะโอเคครับ ผมเลือกทั้งหมด 60 โฟลเดอร์ด้วยกันนะครับ ในการที่จะลบออกไปนะครับอ่ะชัวร์แล้วนะครับอ่ะคุณกด pause ไว้ได้นะครับ 60 โฟลเดอร์นี้ครับ ไม่ได้ใช้ลบออกไปเลยอ่ะโทษทีครับ 36 โฟลเดอร์36 โฟลเดอร์ไม่ได้ใช้ลบออกไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดอ่ะรอลบก่อนนะอ่ะซึ่งตรงนี้ครับก็เครื่องเราช้านะครับก็จะลบช้าเช่นเดียวกันนะครับอ่ะระหว่างลบครับเราไปเช็คนิดนึงครับว่าโฟลเดอร์ plugin ตอนนี้ครับเราเหลืออยู่ทั้งหมดกี่เมกproperty ทีนึงเหลือแค่ 33 เมกนะครับ แล้วก็ถ้าเช็คทั้งหมดล่ะเช็คโฟลเดอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ property นะครับผมเหลืออยู่ทั้งหมด 57.4 เมกยังไม่ได้เป้าหมายของเราเพราะว่าเป้าหมายของเราคือน้อยกว่า 50 เมกนับน้อยกว่า 50 เมกครับอ่ะลบเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปครับ มา refresh นะครับ ตั้งแต่อันแรกเลย index.html ครับว่ามีอะไรเพี้ยนไหมอ่ะเพี้ยนที่เป็น image user อันนี้ไม่ซีเรียสเนาะแค่รูปหายไปนะเดี๋ยวเรารูปมาใส่ก็ได้ภายหลังนะครับ ส่วนพวกนี้อ่ะยังใช้งานได้ตามปกติ ต่อไปครับ form form editor ใช้งานได้นะครับ แล้วก็รูปข้างบนตรงนี้หายไปเช่นเดียวกัน โอเค อันนี้ไม่ซีเรียสนะ table ครับ data table ครับใช้งานได้ sorting ได้นะครับนี่ครับ ยังทำงานได้นะครับ ต่อไปครับ ต่อไป นะครับตรง jgrid ผมว่าเราไม่ได้ใช้แล้วแหละตัวที่เป็น data table นะ jgrid ตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วเพราะเราลบออกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นกลับไปที่โฟลเดอร์ plugin นะครับไปที่โฟลเดอร์ plugin อะไรที่เป็น jgrid เมื่อกี้นี่ครับ jzip ก็ไม่ได้ใช้นะ PDF Maker นะ PDF Make ก็ไม่ได้ใช้ครับ Popper ก็ไม่ได้ใช้อ่ะนะครับ jqmap ก็ไม่ได้ใช้jQuery เอาไว้ก่อนนะครับ jQuery เอาไว้ก่อนนะครับผมอ่ะต่อไปครับ ลบก่อน4 5 5โฟลเดอร์นี้นะ ลบก่อน ลบก่อน5โฟลเดอร์นี้ลบไปแล้วครับรอเขา process ไปนะ เพราะเครื่องผมช้านิดนึงนะเราก็มา refresh นะว่ายังทำงานได้อยู่ไหมนะtable ทำงานได้ form ครับฟอร์มทำงานได้ตามปกติ แล้วก็ dashboard v1 ทำงานได้ตามปกตินะครับผมอ่ะไปดูที่โฟลเดอร์หลักอีกทีหนึ่งครับว่าตอนนี้เหลือน้อยกว่า 50 เมกแล้วหรือยังนะครับ เหลืออยู่ทั้งหมด 39 เมกแล้วนะครับผมสุดยอดเลยครับผมแต่มันลบอีกนะครับ ลบออกอีกได้มากกว่านี้นะครับ ลบออกอีกได้มากกว่านี้วิธีเช็คครับ เราก็เริ่มจาก index ของเรานะครับว่า อะไรที่ต้องมีใช้นะแล้วก็อะไรที่เราลบออกไปแล้วนะครับผมอ่ะอย่างเช่น plugin ตัวนี้ครับ temp bootstrap เนี่ย4ตัวนี้เราไม่ได้ใช้เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะพามาเช็คนะครับโค้ดแต่ละอันว่าอันไหนที่เราไม่ได้ใช้ เราลบไฟล์ไปแล้วนะครับ เราต้องมาเช็คพวกนี้ด้วยว่าถ้าเราลบโค้ดไปแล้ว เราก็ต้องมาลบโทษทีครับ ถ้าเราลบไฟล์ไปแล้ว เราก็ต้องมาลบโค้ดด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยโดนลบออกไปแล้วแน่นอนiCheck bootstrap นี่ครับ แล้วก็พวก JQ map เมื่อกี้ที่ลบออกก็ต้องมาลบออกด้วยนะครับ ส่วนพวกนี้ได้ใช้แน่นอนตัวนี้ครับ overlay scroll bar ไม่ได้ใช้เราก็ต้องมาลบออก แล้วก็ตัวที่เป็น date range date picker ลบไฟล์ไปแล้ว แต่โค้ดยังอยู่เราก็ต้องมาลบโค้ดออกด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะ Summernote ได้ใช้อยู่นะครับ ต่อไปด้านล่างต่อไปด้านล่างครับ ตัวที่เป็น plugin นะครับjQuery เรายังอยู่ตัวนี้ jQuery UI นะครับ ถ้าดูนะ plugin นะ jQuery UI เราก็ลบออกไปแล้วเช่นเดียวกันไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาเวลาลบโค้ดออกด้วยนะครับ เดี๋ยวพาทำในคลิปต่อไป ตัว Bootstrap ยังใช้อยู่ Chart เห็นไหมครับ เราลบไปแล้ว เพราะว่าผมจะพาใช้ตัวที่เป็น High Chart เราก็ต้องมาลบโค้ดออกไปด้วยนะครับลบโค้ดออกไปด้วย ตัวที่เป็น Sparkline นะเห็นไหมครับ เราลบไฟล์ไปแล้ว ก็ต้องมาลบโค้ดด้วย jQVMap เห็นไหมครับ แล้วก็ jQuery Knob Knob Chart ตัวนี้ครับ ก็ออกไปแล้ว Date Range ก็ออกไปแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวนี้ครับ Tempus Dominus นะก็ออกไปแล้วนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปครับไปดูโค้ดไฟล์ editor ดูส่วนของ header ก่อน อ่ะ Font Awesome ยังอยู่ admin this ยังอยู่นะครับ Summer Note ยังอยู่ Code Mirror เราไม่มีแล้วเราก็ต้องมาลบโค้ดออกด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาทำในคลิปต่อไป แล้วก็ตัวนี้ครับตัวที่เป็น simple MDE simple MDE เราน่าจะลบไฟล์ลบโฟลเดอร์ไปแล้ว เราก็ต้องมาลบโค้ดด้วยนะ เดี๋ยวพาทำในคลิปต่อไป ตอนนี้ขอดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน อ่ะตัวนี้ plugin jQuery ยังอยู่ bootstrap ยังอยู่นะครับ this ยังอยู่ Summernote ยังอยู่นะครับ Code Mirror อ่ะก็ต้องเอาออกเช่นเดียวกันนะ พาเอาออกในคลิปต่อไป อย่าเพิ่งรีบใจเย็นๆนะครับ เราต้องเช็คดูก่อนว่าเราลบออกแล้วมันมีผลอะไรกับหน้านี้ไหม แสดงผลเพี้ยนไหมนะครับ ต่อไปครับ data table ตัวสุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้นะอ่ะ Font Awesome ยังอยู่ data table อ่ะเห็นไหมครับ มันมีใช้แค่ตัวที่เป็น CSS นะครับ ในโฟลเดอร์ plugin นะครับ data table bs4 data table responsive data table button นะครับอ่ะเห็นไหมครับ data table responsive data table bs4 แล้วก็ data table button ยังอยู่ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลบออกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อไปฝั่งของ footer นะตัวนี้ยังอยู่ ตัวนี้ยังอยู่ data table พวก JS พวกนี้ก็ยังอยู่ตามปกตินะครับ อะไรที่เราไม่ได้ใช้ก็ต้องลบออก jzip เมื่อกี้เราลบไปแล้ว pdf make เราลบไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ยังอยู่นะเพราะฉะนั้นโอเค ตอนนี้เราได้ตามเป้าแล้วนะว่าจาก 122 เมกนะครับ เหลืออยู่ 39 เมกนะครับ แต่ยังสามารถลบออกได้อีกนะครับในส่วนของโฟลเดอร์ plugin นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมจะพานะครับ ลบทั้งโฟลเดอร์แล้วก็ลบทั้งโค้ดที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ เพื่อให้ตัวเทมเพลตที่เราจะใช้ตัวนี้ครับ มันมีไฟล์ค่อนข้างเล็กลงมากขึ้นนะครับเพื่อจะได้โหลดเร็วนะครับ แล้วก็เรียกใช้เฉพาะไฟล์ที่เราต้องการจะใช้งานจริง ๆ นะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ